ศาลหลักเมืองอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของงานสมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่ และเฉลิมฉลองวันสถาปนาอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งในส่วนของงานอยู่ที่บริเวณของศาลหลักเมืองปรางค์กู่ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ เหลือเพียงที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษกันต่อนะครับ ภายในงานก็มีการขายของขายของกินกันเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศกันครับ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไหมจ๊ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเขามีงานสมโภชศาลหลักเมืองปรางค์กู่ และเฉลิมฉลองวันสถาปนาอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานจัดระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเดินชมกันนะครับ เดินข้างนอกก่อนครับ อ่ะ มาชมกันครับ วิสาหกิจชุมชนป่าครอบครัวเพิ่นว่าใส่สีแบบธรรมชาติเลยตัวนี้คุณยาย โอ้ น่าสนใจครับพี่น้องครับ นี่เสื้อผ้านี่ครับ ทางนี้เป็นหยังเนาะ ข้าวหอมนิลปลอดสารบ่ครับเนี่ย ข้าวหอมนิลปลอดสาร
อันนี้วิสาหกิจ BCG วิถีโคกหนองนา
โอ้ ครับ นี่บ่ครับ นี่บ่ กลุ่ม BCG นี่บ่ครับ
วิถีโคกหนองนาค่ะ
BCG นี่ย่อมาจากอีหยังเนาะครับเนี่ย
จากว่ากรีนก็คือใช้ของทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ รักษาสิ่งแวดล้อม
โอ้ ครับ อยู่ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่นี่บ่ครับเนี่ย อยู่หมู่ 8 บ้านหยังล่ะครับ หมู่ 8
บ้านสนายค่ะ
อ๋อ บ้านสนาย ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ นี่บ่ครับผลิตภัณฑ์
ค่ะ มีปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ก็
ครับ
กลุ่มอาหารขนม
ครับ
ค่ะ งานประดิษฐ์งานช่างก็จะเอา
โอ้ ครับ
คือเวียนใช้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างขยะ
โอ้ ครับ
ขยะก็จะเอามารีไซเคิล
ครับ ข้าวหอมนิลปลอดสารนี่จักบาทครับนี่แท่งหนึ่งเนี่ย
60 บาทค่ะ
โอ้ ราคาบ่แพงเนาะครับ ราคากำลังงามเนาะ เอา ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ร้านนี้รับคนละครึ่งพัดเพิ่นว่าอีก โอ้ มีแจ่วแล้วก็มีปลาจ่อมนะครับพี่น้องครับ อิหยังเนาะขาวๆ นี่ ขาวๆ นี่แม่นหยังครับเนี่ย นี่ ขาวๆ นี่ อ๋อ ขมิ้นบ่ครับ ครับ โคเนื้อครบวงจรปรางค์กู่วากิวเพิ่นว่านะครับโอ้
ค่ะ
นี่บ่ครับเนื้อ
ค่ะ
ตัวนี้สุกเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้สุกเรียบร้อย ตัวนี้นี่เอาไปย่างเองบ่ครับเนี่ย
ย่างเองค่ะ
เสียบไม้ราคา 120 บาทบ่ครับ ได้
ค่ะ
ได้จักไม้ครับ 120 บาท
10 ไม้ค่ะ
อ๋อ 10 ไม้พอดีเลย โอ้ ครับ ครับ
ไม้ 15 บาท 150 แต่ซื้อส่วนยกแพ็คเนี่ยจะลด
ครับ
30 บาท
ครับ ครับ
ไปย่างเอง